สวัสดีครับ ผมช่างแกะเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะแกะ <coughs> ก็เลยเอาพระมาให้ชมกันแล้วกัน พระมาชม เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ปี 19 นะครับ โยกเยก โยกเยก <coughs> ปี 19 มาให้ชมนะ เนื้อทองแดง <coughs> ผิวไฟ นิยมนิยมก็จะมีบล็อกจีวรแลบ องค์นี้ไม่เป็นบล็อก <coughs> ธรรมดาเนาะ โอ้ ไกลไปหน่อย ไกลไปหน่อย โอ้โห ไม่ต้องใช้กล้องแล้วมั้ง เออ เอาเนี่ย พอดูได้เนี่ย ทำไมมันไม่โฟกัส <coughs> ช่างมัน ดูอย่างนี้แหละ ก็พอได้ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง สายเหนียวนะครับ ผู้เป็นอาจารย์ของตี๋ใหญ่นะครับ ปี 19 นะครับ ทองแดงผิวไฟ ก็ลงมาให้ดูให้ชมกันนะครับ <coughs> มีเหรียญเดียว ได้มาแพงด้วย <laughs> เออ ได้มาแพง เอาถ่ายไว้ให้ดูให้ชมนะครับ ก็จะมีเหรียญมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมก็แกะนู่นบ้าง แกะนี่บ้าง ทำไปทั่วนะ ตามสไตล์ของผมว่าอยากทำอะไรก็ทำ ไม่ได้เอายอดผู้ติดตามรับชม ไม่ได้แบบมืออาชีพ ถ้าใครจะติดตามหรือว่ากดแชร์อะไรให้ผมก็ยินดีนะ ดีใจ ดีใจด้วย <coughs> บางทีก็มีเรื่องราวของ การซ่อมงานวิศวกรรม เนาะ เพราะว่าผมมันก็รอบด้านอะ ทำไปทั่วพูดง่ายๆแกะมั่งอะไรมั่งชอบจริงๆแกะเลย แกะเนี่ย <coughs> ยิ่งแกะยิ่งมัน แกะแล้วไม่เก็บเดี๋ยวพังหมด โอ้โหมันต้องศึกษาคนเรานะฮะ อะ สวยไหม สวยแล้วก็ชอบทักเลย ลองเม้นต์มา เพื่อมีคนชอบ ประกันแท้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะ โอเค <coughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ